สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมังกรนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับคนลัคนาราศีมังกรดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีมังกรนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังจะมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้บรรลุตามเป้าหมายได้ดีนะครับมีโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับและมีโอกาสที่จะเดินทางไกลได้ในเดือนนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับท่านจะมีอุปสรรคและปัญหาต่างๆเข้ามาแทรกได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ท่านควรจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยควรที่ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับและมีการตรวจสุขภาพล่วงหน้าเป็นการป้องกันนะครับส่วนเรื่องของการงานนั้นนะครับช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองนะครับงานอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาอยู่บ้างนะครับหรืองานอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าคนต่างชาติเยอะนะครับ ส่วนช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ งานโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับจะมีโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จสุขใจทางด้านการงานเข้ามานะครับและลูกน้องบริวารในที่ทำงานเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคนลัคนาราศีมังกรในเรื่องของงานได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับคนในครอบครัวเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนเรื่องของการงานแก่เจ้าชะตาคนลัคนาราศีมังกรดีอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับถือว่ายังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับการเงินจะมีความมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านจะต้องระวังมีรายจ่ายที่มากกว่าปกติได้นะครับในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับซึ่งรายจ่ายนี้นะครับมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเพราะผู้อื่นเนี่ยเป็นคนโน้มนำทำให้เกิดนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นนะครับช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลด้วยกันนะครับแต่ก็อาจจะต้องระวังมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยเข้ามาแทรกได้นะครับส่วนในช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวดีนะครับจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะครับและคนในครอบครัวเนี่ยก็มีแนวโน้มจะให้โชคแล้วก็ความสนับสนุนต่างๆแก่คนลัคนาราศีมังกรดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องระวังคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยได้นะครับในช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับถ้ามีเวลานะครับก็ให้พาคนในครอบครัวเนี่ยไปตรวจสุขภาพเป็นการล่วงหน้านะครับก็จะเป็นการดีนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็จะทำให้คนรักคู่ครองของท่านเนี่ยรู้สึกหลงท่านได้มากกว่าปกตินะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะต้องระวังมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างนะครับในช่วงของวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยก็คือในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงของวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีเสน่ห์มากนะครับซึ่งอาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านควรที่จะต้องเลือกคนที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ดีๆนะครับเพราะบางคนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาเพราะว่ารักท่านหรือว่าชอบท่านจริงนะครับแต่ว่าเข้ามาเนี่ยเพราะหลงในตัวของท่านเสียมากกว่านะครับซึ่งถ้าคบกันไปนะครับก็อาจจะทำให้ความรักเนี่ยไม่คงทนในระยะยาวมากนักนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมังกรนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นนะครับท่านจำเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านเนี่ยมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับท่านถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำสูงที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ